สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัว Hunter นะครับ อยู่ใน Ragnarok เซิร์ฟ Asgard นะครับ เซิร์ฟที่เป็นคลาสสาม อ่ะ ผมก็มีธนู ธนูลม นะ แล้วก็ตามข้อกำหนดครับ ผมมี int สี่สิบ ผมก็จะไล่ skill ได้ มีโอกาสไล่นะ รองเท้าธรรมดาครับ โรซารี่ธรรมดา แค่นี้เลย หมวกก็ เนี่ย อันเนี้ยลักสอง มา เราจะมาเคลียร์แกนพิโกกัน ด้านนอกกันเลย หนึ่งตัวนะ คือผมเดินทั่ว map เนี่ย มันมาอยู่ตรงนี้หมดเลย สาม สี่ ตัวที่ห้า เราจะโฟกัสเฉพาะแกนไวโก ห้าละ อันนี้ข้างนอกครับ ยังไม่ตกใจเท่าไหร่ เราไปข้างในกัน ห้าละ หก เออ เจ็ด นี่ครับ สิบตัวละ เราเดินนับกัน ประมาณ ยี่สิบห้ากว่าตัวครับ มาอยู่ตรงนี้หมดเลย มา เราจะเคลียร์ให้หมดเลย อันนี้เป็นการเล่นเซิร์ฟ Asgard แบบว่าไม่เปลืองเงินนะครับ เติมผมเติมมาหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ซื้อบัตรบอสขาย เอ่อ ได้มา ยี่สิบ ล้านมั้ง แล้วก็ซื้อธนูครับ ธนูไม่บวก ธนูลมเนี่ยที่ใช้อยู่ ส่วนลูกธนูลมก็เนี่ยใช้หินเนี่ย craft เลย เนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบดอก แล้วก็อยู่กับแกรนวิโกไม่เปลืองเลยนะครับ มันเนี่ยได้ดอกอยู่ ดอกม่วง ได้ดอกม่วงได้ส้ม ส่วน status ที่ผมลงก็จะเป็น เอ จี เก้าเก้า นะครับ อันนี้สำคัญเลย ที่เหลือผมมาลง Dex สี่สิบ อ่า Int สี่สิบ รวมโบนัส Luck ผมตอนนี้ยัง สี่สิบแปด นะครับ ผมจะเอา Luck ขึ้นอีก มันจะเป็น Hunter สายไฮบริดนะอันเนี้ย ยิงไม่แรงครับ ก็จะเน้นนกซะมากกว่า หมดไหม หมดแล้วเนาะ เออ เยอะจริง แพะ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 อยู่ไหนล่ะ อ๋อ แพะ คลิปนั้นผมก็โดนลบ คลิป เอ่อ Hunter สายแท็บอะ ที่ทำคลิปวิดีโอลง dungeon สติงอะครับ เออ อันนี้เดี๋ยวลองตัดลองอัพดูอีกทีสิ ว่าจะโดนลบไหม ก็ถ้ามีอะไรก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวละครผมเฉยๆ เดี๋ยวจะเล่นให้เก้าเก้าแล้วก็มาเล่น high class แล้วก็จะไปเล่นคลาสสาม แล้วเจอกันครับ